ฝนกดยางปูที
เอารถ เอารถ
ครับ
โอ้เสียงใหญ่ดีเนาะ
ครับ
อ่ะข้าวแหวนตัว โสมังโลกังสากตังเกวนังสันตินามังนามีโสมังกรยันติเศรษฐี มีเงินทองแก้วแหวนเงินทองจงสำเร็จไหลมาเทมาโสมังกรยันตินะเปิดโมเปิดเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตาราศีบารมี วัตถุมงคลสากาตังเกวนังสันติกำไรเงินกำไรทองให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นวาสนาเป็นบารมีมีโชคมีลาภกันคุณกันใส กันผีกันสางคุณผีคุณใสคุณคนวินาศสันตุหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายข้อหายเขียนหายเวรหายภัยสากาตังเกียวนังสันตินัสตังมามะมามามหาลาภานโมพุทธายะ นาชาลีตินาชาลีตินาชาลีตินามังนามีสากาตังเกียวนังสันติโอกาสนะโอกาสนะเกสาโลมานะขาทันตาตะโจโอกาสนะเกสุมังกตังเกียวนังสันติโอกาสนะนะโมพุทธายะสากาตังเกียวนังสันตินะเปิดโมเปิดพระพุทธเจ้าประเสริฐเปิดพระคาถาเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคล บารมีนาโคนาคานาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลอภิบาลประธานพรจงสำเร็จสากาตังเกวนังสันติ ผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วบังเกิดดีสิริมงคลน้ำมังน้ำมีโสมังกเรียนตีนะดีโมดีเสริมดวงวาสนาบารมีบังเกิดเป็นดี สิริมงคล ผู้ใดได้ไปแล้วให้มีโชคมีชัย ผู้ใดได้ไปแล้วให้มีโชคมีลาภ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาวัตถุมงคลนี้ เป็นวัตถุมงคล กำไลหิน กำไลหินน้ำผึ้ง หรือกำไลหินสีหยก เป็นขวัญเป็นกำลังใจ อันนี้วันนี้ฝนพาโชค เอามาให้อาตมาปลูกเสกให้ เอามาให้อาตมาอธิษฐานให้ อันนี้เป็นของฝนพาโชคเด้อไม่ใช่ของอาตมา แต่ว่าถ้าอาตมาได้จับได้ปลูกเสกแล้ว ก็ถือว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ญาติแก่โยมผู้ใดได้ไปเราให้ร่ำให้รวย ให้ถือเลขงวดที่มานี่เด้อโสมังกาดังเกียวนังสันติกากากาโกโกโสโกตังเกียวนังสันติ อืมผู้ใดซื้อเลขเก้าให้ถือเอา อีกตัวหนึ่งไปหาใส่เอารถ
ฝนฝนละ
อ่า
จบนี้
อืม เอาดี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  อืม
นี่นะครับก็เป็น
อืม
กำไลหยกนะครับที่ หลวงปู่เพิ่น
อืม
ปู่เพิ่น ปลุกเสกให้นะครับ
อืม
ปู่เพิ่นปลุกเสกให้นะครับแอดมินก็ได้มีโอกาสนะครับ
เอฟซีลองดูจ้า
อืม